ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมฟุตบอลในเนเธอร์แลนด์นะครับล่าสุดก็มีการตรวจสอบว่าในปี 2009 ที่ผ่านมาสโมสรในลีกดัตช์มีการทำผิดกฎนะครับโดยการล็อกผลการแข่งขันกันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวครับหน่วยงานสอบสวนคณะกรรมการจริยธรรมสมาคมฟุตบอลเนเธอร์แลนด์หรือว่า KNVB เปิดเผยว่าอิบราฮิมคาร์โบครับกองหลังชาวเซียราลีโอนสังกัดทีวิลเลียมทเวตกเป็นข่าวนะครับกับวินสันราชเปเรมขออภัยครับเปรูมานก็เป็นนักล็อกผลกีฬาชื่อดังนะครับที่ทำการล็อกผลการแข่งขันเกมลีกสูงสุดระหว่างวิลเลียมทเวกับอูเทรคนะครับในปี 2009 ที่ผ่านมาเขาบอกว่าให้ค่าจ้างประมาณ 25,000 ยูโรหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 980,000 บาทต่อ 1 นัดในการล็อกผลการแข่งขันเลยครับนอกจากนี้สมาคมฟุตบอลแดนกังหันลมก็ยังมีข้อพิสูจน์อีกนะครับบอกว่านอกจากการแข่งขันนัดดังกล่าวยังมีความพยายามนะของคาร์โบแล้วก็เปรูมานที่พยายามจัดเกมการกุศลนะครับที่มีขึ้นระหว่างวิลเลียมทเวกับทีมชาติเซราลีโอนที่จะทำการล็อกผลการแข่งขันเพื่อการพนันอีกด้วยครับ เป็นเรื่องราวอื้อฉาวอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ ทีมในเนเธอร์แลนด์ที่มีการล็อกผลการแข่งขันกันเกิดขึ้นตอนนี้กำลังมีการตรวจสอบอยู่หากเป็นความผิดจริงก็อาจจะมีการลงโทษอย่างหนักเลยทีเดียวครับ